เพื่อนๆกินไอ้ ต้มไอ้นั่น ต้มเท้าไก่ ต้มเท้าไก่พี่น้อง แล้วก็ต้มไปเอานี่ใส่น้ำ พริกหยวก พริกหยวกใส่น้ำมันจะได้กินพริกหยวก แล้วก็ต้มไก่เรียกว่าอีหยัง พริกหยวกพี่น้อง หักพริกหยวกใส่ไปด้วย มาต้มให้มันเละๆ โอ้ย ต้มปลา บ่ได้หั่นดอกเอาหักครึ่งเลย อืม เนี่ยต้มปลา ต้มปลาใส่ไอ้เนี่ย ใส่เนี่ยใส่ไก่ ต้มปลาใส่ ซุปเปอร์ไก่พี่น้องอืม ใส่ให้มัน แล้วก็จะมีอัน กะเพรา มีกะเพรา แซ่บๆน้ำกันเด้อเพื่อนยังรอให้มันเดือดก่อน ค่อยเอาปลาลง โทรศัพท์ไอ้โทรศัพท์ ต้มไก่แต่ว่าใส่น้ำน้อย แต่ว่ามันไอ้นั่น มันไอ้ มันใส่ ให้ พริกมันสุกแล้วค่อยใส่ น้ำมันเดือดก่อนน้ำมันยังไม่เดือดพี่น้องแต่ว่าต้มเรานะต้มไอ้ขาไก่ไปแล้วรอบนึงไง รอบสองไม่ได้ต้มรอบสองไม่ได้ต้มรอบเดียวพี่น้อง เดี๋ยวมันจะเปื่อยเกิน ยายแก้วไม่ชอบเปื่อยมากพี่น้อง บ่ได้มีข่าตะไคร้ดอกพี่น้อง ลืม ลืมข่าตะไคร้ กินแบบง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ยข่อย นี่มันเดือดแล้วก็จะใส่ปลา ปลาก็ยังไม่ใส่พี่น้องให้มันเดือดเยอะๆก่อน เพราะมันจะเละมันจะปลามันจะเละง่ายแล้วก็พริกยังไม่สุกเลยเนี่ย เห็นไหมให้พริกมันสุก กินคอลลาเจนอีกแล้วพี่น้องอืมคอลลาเจนจะแซ่บ เนาะกินไปโดดคอลลาเจนคอลลาตากก็ รอให้มันเดือดก่อนนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องเดี๋ยว ค่อยมันค่อยเติมน้ำไปไหมพี่น้องมันน้ำมันเค็มโพด ชิมก่อน เออ ของชั่ว ก็จะใส่ปลา ใส่หัวปลากันโอ้ยมันทั้งมันตีนไก่ ทั้งมันตีนไก่ทั้งมันหัวปลาเลยพี่น้องเอ้ย เป็นสองมันรวมกันเลยตอนนี้ จะออกมาเป็นมันอะไรกันแน่ นี่ เออ มันจะออกมาเป็นมันอะไรกันแน่นะ อืม ใส่ เข้าไป ใส่เข้าไปกดลงไปบ่ต้องคนเด้อพี่น้องอืมกดเนื้อปลาให้มันน้ำมันถ่วมเนื้อปลา ไม่ต้องคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเติมอันนี้ไปเลย ใส่กะเพรากับหอมกระเทียมเนี่ย นี่ไปคนเด้อพี่น้องเด้อจวดจวด มากินน้ำกันเด้อพี่น้องผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ต้มเท้าไก่ใส่ปลานิล